สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังปีใหม่นะคะ ว้าว วันนี้พี่ปีมายืนโต๊ะโชว์น้องดาวนะคะนี่สี่ขาเลย เก่งมากเลย โชว์น้องโชว์น้องค่ะ ก็ก่อนจะดูคลิปก็ขอหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะคะ คือหนึ่งกำลังใจของเรานะคะ
ก็ก็ก็มาไป
เอามาใหม่เบิ้งลูกเอาโชว์แม่ เอฟ ซี ใหม่เบิ้ง
เวลาเวลาขึ้นรถสิบ่ได้เฝ้าครับฝึกฝึกครับค่อยค่อยค่อย
ฝึกไว้ค่ะ เพราะว่าปีปีเฮาเวลาขึ้นรถนี่รีบมากเลย
มาค่อยๆฝึกไว้มา
เราต้องฝึกไว้ก่อน
เฮ็ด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 มา เฮ็ดดีๆมาก้าวขามาเออยกค่อยค่อยเออ
<laughs> เก่งมากใจสวยเออละเออดาวก็ขับแล้วปุ่น
เอาเอาพี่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  มายืนดิ
ยืนโจ้ดนๆในแม่โอ้ย เออเออ
มาเฮ้เฮ้
เก่งบ่ครับน้องดาวพี่เก่งบ่ถามน้องดาวเบิ่ง สาวสวยโชว์
อ่า
เออยังสั่นตัวเวลาขึ้นรถกะฟ้าว ไปเล่นน้ำน้องได้เด้อแต่อย่าไปหาพี่เดือนเด้อ
เอ๊ะ มาเนี่ยนะ
มื้อนี้ กิบมากิบกิบโบมาสามมันเลยค่ะนี่
เดี๋ยวนะพี่พี่เลยนะพี่
โบเล็กต้องใส่เยอะๆค่ะเดี๋ยวแม่แม่มองไม่เห็น <laughs> ตาเอ๋อ้วนเอ๋ย อ้วนเอ๋ย
อายังไม่กล้องก็ลองใหม่
เอ้า <laughs>
มา
เอ้ย อ้วน นอนให้น้องเล่นได้วันนี้
อาใจสวยก่อน
ครับก่อนครับ ครับ เออ
อ่ะอ่ะ
เออผมขอด้วยครับดีใจกันน้องดาวน้องดาวดีใจกันเร็วๆใส่ปีปีนอนกวงไว้ดีใจบ่ได้
ใจดีใจจังไหน
เพิ่นปีปีนอนขอกินเลยค่ะเพิ่น
เอาคนละครึ่ง ดีใจดีใจจังไหนดีใจครับ
อ่ะดีใจดีใจดีใจ เออสั่งได้พอเลื่อนผู้เดียวตัวนี้ สาวสวยนอนขอกินอย่างเดียวอาบแดดค่ะวันนี้อาบแดดอาบแดดสักพักเดี๋ยวกับเขาร่ม โดนแดดบ้าง โดนร่มบ้างนะคะโดนแดดขาเชื่อ ช่วงเช้าเช้า บรรยากาศ ดีๆ
ค่อยกินครับ
สาวสวย สาวสวย
เอ๊ะเอ๊ะ
เยอะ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 
เด้อมาเด้อ
เด้อมาเด้อมาเด้อน้องดาวกินหมดก่อนเด้อเอาดีใจดีใจดาวดีใจกันครับดีใจกัน ว้าย
มามาซ้อมมาอีกก่อน
งานหน่อยเพิ่นซ้ำกันล่ะ
มาเลยมา มาเลยมา
ของน้องดาวสิโผล่ออกมาแล้ว
มา
เอามาพี่ไม่มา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 ลองไหม มาซ้อมไหมซ้อมเต้นไหมกันแล้ว ขึ้นรถสิได้ขึ้นคล่องคล่อง
ค่อยขึ้นมาไหม
ช้าช้าบ่ต้องรีบ
มาดิมา
ดาวยืนให้กำลังใจพี่
เอาไป เอ้ยไป เอ้ยเอา
โอ้เก่ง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 
ไป
เก่ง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 
จากกันจากกัน
เพื่อน น้องดาวก็เป็น กองเชียร์ดีเด่น
ของเกียร์ของเกียร์เอายืนต้น
พี่ปีเก่งบ่ดาว
เดี๋ยว
ดาวครับพี่ปีเก่งบ่ ไหวบ่มีเสียง พี่ปีเก่งบ่ครับ โอ้เก่งเขาว่ะ <laughs> อ่ะพี่ปีเต้นบ้างเต้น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 บ้างเต้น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 กัน
เต้นเต้นเอาเต้นใส่ใส่ใส่ เต้นดิ เต้นดิเต้นดิ
โบกโบกโบกกันไหม
ปุ๊บปุ๊บเอา
โบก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 เออเต้นบ่ได้โอ
โอ้ดิ เต้นดิ้
ตั้งปีเกียโอ้โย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 ตั้งปีเกียดแล้วพอเอ้ย
ใส่ เออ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 ไปหมด
เออเออเฮ้ยเฮ้ยเออเฮ้ยเอาผมเอาบ้างโอ้โห ยันหน่อยนาพี่ปีก็จัดเลยโอ้ อะเต้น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 อะเร็ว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 
เอาเอา
อะเต้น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 ก่อนเอาคนใดสิเก่งบัดนี้เอาเอาเอา หาทางลงแล้ว <laughs> เอ้ย เต้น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 อ่ะอ่ะเต้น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 เร็วเร็ว
มาพี่
อ่ะโยกโยกโยก
มามามานี่มา
มาพี่มาพี่น้องกินข้ายไว้แล้วนั่น ถูต้นไม้แล้วขั้น พี่ขอถูก่อนนะน้องดาวพี่คันมากเลย อ้าวเต็มที่เลย ว่าไงครับ
เอาครับก็เลย จ้าก่อน
ครับรอ
จ้าสวยจ้าสวยก็จะกินอ้อย
โอ้ ว้าว เสียงฝ่ายลมมาพี่มาพี่
ไป
อย่าถือไปหาพี่เดือนนะพี่มาพี่
มาเลยพี่กินน้ำพี่
เอาลำหนึ่งโยนไปให้พี่เดือน ผุนลำน้ำปีใหม่โยนไปให้พี่เดือน มาพี่ลูกมาพี่พากันมากินทั้งพี่เร็วๆ
มาหยำ
มาพี่มาพี่
มาเลยพี่
เบิ่งเบิ่ง บ่มาน้องบ่มา
ดาวดาวพาน้องพี่มากินน้องพี่
อุ้ยพี่ปีบายกาเบิ่งเพิ่นเสด็จ
เฮ้ย
ปีใหม่ถอยมาลูกถอยมา
พี่มากินน้องพี่พี่ มาพากันมากินน้ำพี่เร็ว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 กินไว้เร็ว ดาวเอ้ย เอาครับ มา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 นี่มาพาพี่มากินน้ำพี่ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอ๊ะ
อืม ผมบ่ไปครับ ผมสิยืนหนีละครับ พอเซมมดแตงมดกล้วยแล้ว
ยำกินแต่น้ำหวานครับ
ฉลาด
ข้าวเปียกครับ มาเป็นปุ๋ยหมัก
ดูดกินแตะน้ำ คายเปลือกไว้ให้แม่ว่อนเอาไปใส่สวน ไปเป็นปุ๋ยติโอ้พ่อนะ
ตาเงาแล้วตอนนี้ก็ปิดไงตอนนี้บางตามัน
ผมเพิ่นกะตั้งเกเด้อยู่ <laughs> เพิ่นหันหน้าไปหาพี่อีกแล้ว สิไปหยอกแต่กับพี่นั่นวะ ดาวคือบ่คึกเลย บ่โดนน้ำบ่บ่คึก เอองูมาแล้ว เฮ้ยปีปีตื่นหนีน้อง ไปแล้ว ถือไปใส่ ไม่ให้น้องกินน้ำวะ ไปเร็ว วันนี้ลมนะคะ ลมเริ่มมาอีกแล้ว อากาศเปลี่ยนแปลงอีกแล้วค่ะ ก็แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อ๋อ ถูบ่ท่านสะใจเอา กิ๊บหลุดแล้วพ่อคุณข้างต้นไม้
มา มานี่มาพ่อพาไปถือ ไว้มาให้น้องมา มาพี่พี่พี่ มา ถืออ้อยมาให้น้อง
ไป ไปถืออ้อยมาให้น้องกินด้วยนะคะ ส่วนแม่แป้งเราอยู่ในร่ม อ้อยพอเลื่อนไปตัดมาเมื่อวานค่ะ ถือมาลูกถือมา เอามาเออถือบนสูงบนสูง เอ้อ้อยซะละนั่นถือมาบ่ได้นั่นอ้อยซะละ <laughs> ถือมาได้ลำเดียวค่ะ <laughs> เอามาแต่ส่วนโตเฮ้ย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 เบรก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 
เอ้ย
เบรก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 
มาพี่พี่ เอา
โอ้ มีเบรกอยู่นึกว่าแต่เบรกแตก เออ กินด้วยกัน เราเป็นพี่น้องกันรักกันแน่อย่าไปแย่งน้องแม่ละอุ๋ยอืมแย่งน้อง
พี่ล่ำบ่อยพี่พี่
ทำตาแซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บกระดอกกระเดียกินอ้อยบ้านน้องดาวทั้งแซ่บทั้งหวาน หอมหวานมันอร่อยเออ <laughs> กินอ้อยแบบกินอ้อยแบบประหยัดติแบบนี้เขาอื่นกินอ้อยแบบประหยัดน้องดาว <laughs> ค่ะสุดท้ายนี้เราก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องพังปีใหม่เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะเราก็ขอขอบพระคุณโครงการโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะ ขอบคุณเจ้าของพื้นที่นะคะแล้วก็ขอขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ที่ขาดไม่ได้ก็แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านแฟนคลับทุกคนนะคะ ถ้าเราพูดผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ